อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผม Server Global นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับผมแนะนำในส่วนของการ์ด Horong สามดาว ซึ่งมีหลายคนเนี่ยก็สงสัยแล้วก็สอบถามมันเข้ามาเยอะแล้วก็บ่อยว่าเฮ้ย สรุป Horong สามดาวเนี่ยเราจำเป็นต้องทำไหมพี่ damage มันใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าการ์ด Horong เนี่ยมันทำง่ายถูกไหมครับบางคนดึงโยกเยกดึงไอ้การ์ดผีสโลงกว่าจะได้ก็เป็นชาติบางคนเล่นมาตั้งแต่ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟยังดึงไม่ครบเลยดังนั้นวันนี้เราไปดูกันว่าการ์ด Horong มันจะ work ขนาดไหน นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ZGoTH ด้วยนะครับบริการเติมเกม Ragnarok Origin Server Global นะครับผมที่สำคัญนะครับทาง ZGoTH เนี่ยนะครับยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมถ้าสนใจเติมเงินเกมไหนกดลิงก์กันใต้ได้เลยที่สำคัญครับมีระบบเติมเงินอัตโนมัติผ่านทางหน้าเว็บไซต์ด้วยครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมา test เจ้าตัวการ์ดให้ดูนะครับก็คือการ์ดใบนี้เพราะว่ามีหลายคนข้องใจว่าเฮ้ยหมูจะไปขึ้นทำไมนะครับเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยได้ พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ P damage M damage นะครับแล้วก็ขุดได้ถูกไหมทำไมเราต้องขึ้นด้วยมันคุ้มเหรอกับการที่เราขึ้นนะครับผมก็ ลองดูแล้วกันนะครับว่าที่ผมเปรียบเทียบให้ดูวันนี้เนี่ยมันจะได้ไหมแล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะเปรียบเทียบในส่วนของแอดนะครับผมก็คือเป็นสายโซนะครับส่วนสเตตรง status เนี่ยตามนี้หมดเลยนะครับนี่ก็คือรายละเอียดของตัวผมเลยนะครับประมาณนี้ไม่ได้มี buff พระอะไรนะครับก็คือแล้วก็กดยาเขียวตามปกตินะครับยาเขียวนะครับเออเนี่ยอันเนี้ยนะครับ <coughs> เนี่ยอันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับอ่ามันมีติดค้างอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโลอ่าเอาเราเริ่มที่เฟืองก่อนเลยนะครับเฟืองเราไม่ได้มีอะไรถูกไหมครับก็คือมีแค่ Corrosive Poison เจ็ดแล้วก็มีเอ่อ Order of Mind เจ็ดนะครับผมก็คือตามนี้นะครับมันจะได้ไม่เหวี่ยงนะครับผมเพราะว่าผมเอา Cover Lord ออกนะครับผมเพื่อที่จะให้เราดูแล้วก็เปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนเฟืองเอาไม่ใช่เฟืองอ่าส่วน rune เมื่อกี้ต้องเป็นเมื่อกี้คือเฟืองนะครับโทษทีเมื่อกี้เฟืองอันนี้ rune นะครับ rune ก็จะใส่แบบนี้แล้วกันนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันโดดหรือว่าดีดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะคงที่นะครับก็ใช้อันนี้เป็นตัวทดลองแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโดยผมทดลองก็คือผมจะใช้พิษนะครับเพื่อพิษแล้วก็ทดลองให้ดูนะครับอย่างละสองรอบแล้วกันนะครับ เอาเท่าที่บ่อพิษได้อยู่นะครับอ่าเรา reset เอสกาก่อนนะครับผมทีนี้แล้วเราก็กดพิษครับปึ๊บนะครับ แล้วก็กดปึ๊บครับ วางพิษครับ อ่ะเรามาลองดูครับ อันนี้คือ damage แบบไม่ได้ใส่นะครับผม นะครับ อยู่ที่ล้านเก้านะครับผม อันนี้คือยังไม่ได้ใส่การ์ดนะ ตอนนี้อยู่ที่ล้านเก้านะครับ ลองดูว่าสูงสุดเท่าไหร่ครับอ่ะหนึ่งเก้าหนึ่งครับ สูงสุดตอนนี้คืออยู่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผม ส่วนที่เป็นวนๆวนๆนั่นคือ Energy Storm นะ เออ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ มัน damage แยกกันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้สูงสุดคือหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ เรามองตัวเลขสามตัวพอแล้วกันนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งครับ ยังไงก็ยังอยู่หนึ่งเก้าหนึ่งนะ เอาเท่าที่บ่อพิษอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองสองรอบนะครับ สูงสุดเท่าที่เห็นตอนนี้ก็ยังอยู่แค่หนึ่งเก้าหนึ่งนะ อ่าโอเคห้าสิบวิหาย โอเค เห็นไหมครับ ทีนี้ทำการรีครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็กดพิษใหม่ ไปครับ ดูนะครับ ดูอีกครั้งครับ การ์ดโล่งอยู่นะครับ นี่ไง การ์ดโล่งอยู่นะครับ ไม่ได้ใส่นะครับ ไป เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ ดูเหมือนสูงสุดก็แน่นอน ผมว่ายังไงก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเก้าหนึ่งครับ อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งหก หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ประมาณนี้ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด อ่ะ ก็หนึ่งเก้าหนึ่งครับ ง่ายๆ เลขสวยซะด้วยนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง เหตุด่วนเหตุร้ายจัดไปเลย อ่า ยังไงก็อยู่ที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ค่อนข้างจะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งปลายๆ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือแบบไม่มีโฮลองนะครับ ทีนี้เรามาลองดูครับ เดี๋ยวผมจะใส่การ์ดโฮลองเข้าไปนะครับ ว่ามันจะแรงขึ้นมา แรงขึ้นมาขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ วางบ่อพิษครับ ตี หนึ่งเก้าสองแล้วครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้า นะครับ นี่คือมีโฮลองไปหนึ่งเก้าห้าสี่เลยนะ ลองดูครับ อ่า หนึ่งเก้าห้า รอดูไปเรื่อยๆครับว่ามันจะดีดขึ้นสูงสุดขนาดไหน ก็ยังอยู่หนึ่งเก้าห้านะ หนึ่งเก้าห้าสาม หนึ่งเก้าห้าสี่ หนึ่งเก้าห้าห้า เท่าที่ผมเห็นนะตอนนี้นะหนึ่งเก้าห้าห้า หนึ่งเก้าห้าสี่อยู่ประมาณนี้แหละ สนใจจะหนึ่งเก้าห้าแล้วกันน่าจะเสร็จเสร็จแล้วไปครับลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับลองดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมทำการ reset ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคกด กด โอเคไปต่อครับ ผมว่าน่าจะอยู่ที่หนึ่งเก้าห้าแหละสูงสุดนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งไปหนึ่งเก้าห้า damage ก็ห่างกันสี่หมื่นคุณคิดง่ายๆเลย damage มันแรงกว่ากันสี่หมื่นนะนี่คือ damage ที่ล้านกว่าๆนะล้านแปดล้านเก้าถูกป่ะมันเพิ่ม damage ขึ้นมาสี่หมื่นห้าหมื่นประมาณนี้ เก้าสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าห้าอ่ะ ผมว่าชัวร์แหละน่าจะอยู่สูงสุดประมาณหนึ่งเก้าห้าครับมันไม่มันไม่โดดไปกว่านี้แล้ว หนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสี่แปดอ่ะ โอเคนะครับก็จะอยู่ที่เอาง่ายๆเลยครับมันจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้านะครับสำหรับเวลาเราใส่การ์ดโฮลองนะครับอ่ะทีนี้เราลองมาคิดง่ายๆว่าเฮ้ย คุณคิดว่ามันมันคุ้มไหมกับการที่ว่าคุณจะทำการ์ดโฮลองสักใบหนึ่งสามดาวสำหรับผมผมบอกเลยว่ามันคุ้มนะ คุณลองนึกสภาพง่ายๆว่าอันนี้เนี่ยคือ damage ที่มันอยู่แค่ล้านแปดล้านเก้านะแต่เวลาผมปาบอสสนามจริงอะตอนที่เราลงเนี่ยเราปากันทีห้าล้านหกล้านนะครับผมสี่ล้านห้าล้านหกล้านดังนั้นเนี่ย volume อ่ะมันจะต้องต่างกันแบบหลายแสนแบบมันจะต้องแรงขึ้นมาแบบเพิ่มประมาณสักสองแสนสามแสนถูกไหมเพราะว่าอันนี้คือ volume อ่าคุณคิดง่ายๆว่า volume ในสองล้านถ้าเกิดว่าปาหกล้านก็ต้องคูณสามถูกป่ะเอออย่างน้อยก็ต้องขึ้นแบบโห สองแสนสามแสนนะ ดังนั้นคุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่าคุณคุ้มไหมทีนี้ผมมีอีกฟังก์ชันหนึ่งมาแถมให้ ถ้าเกิดว่าคุณจะเทียบระหว่างโฮลองสามดาวกับการ์ดโยกเยกถ้าเกิดว่าคุณมีปัญญาดึงได้แล้วทำให้มันเป็นสองดาวเลเวลสิบห้าได้คุณลองดูว่า damage มันจะห่างกับการ์ดโฮลองไหมโฮลองคือทำได้หนึ่งเก้าห้าหรือห้าห้านะครับผมแล้วลองดูว่าถ้าเปลี่ยนโฮลองออกนะครับผมแล้วเราใส่โยกเยกสองดาวเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้เราโจมตีได้ดีขึ้นไหมนะครับผมอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ ดี เอส เก้าครับเหมือนเดิมครับปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็โยนบ่อครับวางลงไปนะครับแล้วก็โจมตีนะครับแล้วเราลองดูนะครับเห็นไหมตัวเลขมันพื้นฐานแม่งโดดขึ้นไปหนึ่งแปดแปดเลยนะหนึ่งเก้าหนึ่งมาแล้วนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งมาอีกแล้วหนึ่งเก้าห้านะครับผมเก้าห้าสี่ ไปครับ เก้าห้าสี่นะ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ห้า เห็นนะ อยู่บรรทัดฐานเดียวกันเลยนะ <laughs> เท่าที่ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นหนึ่งเก้าอ่าหนึ่งเก้าห้ามานะครับมีหนึ่งเก้าห้าเท่ากับว่ามันอยู่เวทเดียวกันปะ เออ ดูเด็หนึ่งเก้าสี่แปด หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าหกอ่ะเห็นหนึ่งเก้าหกแล้ว นะครับหนึ่งเก้าห้าหกนะครับผม หนึ่งเก้าห้าเก้า เออเห็นนะ โอเคอันนี้ก็คือไอ้นั่นหมดนะครับเรามาลองรอบสุดท้ายครับ นะครับผมทำการ reset ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ กินธาตุกินพิษเรียบร้อยครับแล้วก็โยนบ่อครับปึ้งนะครับไปเพีย หนึ่งเก้าหกนะอ่าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้า เห็นไหม เออพูดถึงอะลำดับคือนึกนึกออกไหมครับว่าการเหวี่ยงระหว่างเอ่อ damage min กับ max อะ มันค่อนข้างอยู่ที่ทาง max เยอะถูกป่ะ ดังนั้นมันหมายความว่าพอคุณเปลี่ยนเป็นโยกเยกปุ๊บอะคุณก็ต้องทำ damage ได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกดีขึ้นกว่าโฮลองถูกไหมเพราะว่าเนี่ยมันออกหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้ารัวๆเลยครับหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสองเห็นไหมเนี่ยดูเดี๋ยวมันหนึ่งเก้ากว่าๆคือ อัตราการก้าวกระโดดอ่ะมันสูงขึ้นดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณทำโยกเยกสองดาวได้อ่ะมันดีกว่าโฮลองแน่นอนนะครับแต่ว่า คุณลองนึกทางกลับกันอีกทางหนึ่งนะครับผมอ่ะ ตอนนี้ผมลองให้คุณดูเรียบร้อยแล้วนะครับเท่ากับว่าโยกเยกสองดาวเนี่ยนะครับเลเวลสิบห้าเนี่ยมันค่อนข้างจะ มันมันค่อนข้างจะเดือดกว่าโฮลองอยู่แล้วถูกป่ะ นะครับแต่ทีนี้โฮลองอ่ะคุณอย่าลืมว่าเวลาคุณล่าบอสอ่ะเนี่ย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 อันเนี้ยนะครับเวลาคุณล่าบอสอ่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณไปล่าพวกแดกคูล่าแมงทองคุณก็ต้องมานั่งสับเป็นโฮลองถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอาแบบว่าการ์ดใช้ยาวๆแล้วระหว่างเนี้ยคุณก็ดึงไป ดึงระหว่างไอ้ผีตะโหลงเนี่ยนะครับผมกับไอ้การ์ดโยกเยกเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณดึงอันนี้ใช่ไหมกับอันนี้นะครับระหว่างเนี้ยคุณดึงไปคุณทำสองดาวก็เท่ากับว่าคุณเอามาใช้ได้ถูกไหมแต่ว่า ถ้า คุณไม่อยากจะสับเปลี่ยนการ์ดบ่อยๆเรื่องมากเวลาล่าบอสคุณก็ใส่โฮลองฝังยาวไปก็ได้นะครับเพราะมันก็ดีดต่างกัน มันก็มันก็หน่อยนึงอ่ะหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเรา บอกถึงหมายความว่าเวลาเล้ง damage แบบจากอันนี้เราตีกันอยู่ประมาณสองล้านใช่ไหมถ้ามันเป็นสี่ล้านล่ะเป็นหกล้านล่ะ มันก็จะต้องดีดต่างกันเห็นไหมสูงต่ำ min max นะครับดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณใช้โยกเยกเนี่ยนะครับมันต้องดีกว่าโฮลองแต่ว่าการที่จะทำโยกเยกได้มันยากถูกป่ะเออดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณจะทำโฮลองมาใช้ผมก็ว่ามันก็โอเคสมเหตุสมผลนะครับดังนั้นคุณก็ลองคิดดูเองแล้วกันว่า คุณจะใช้แบบไหนนะครับวันนี้ผมก็ทดลองให้ดูแล้วอันนี้ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งผมลองให้ดูในส่วนของแอดสายโซนะครับโอเคงั้นนี้ก็ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับยังไงก็สำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกมฝาก แซด โก ที เอช ด้วยครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เงาะ Channel ด้วยนะครับผมบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม